สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Yaa Oagui Styles พาทุกคนมาเข้าครัวนะคะ วันนี้ยาจะมาทำเมนูง่ายๆ เป็นอาหารกลางวันของเด็กๆนะ ช่วงนี้ยาก็จะวุ่นวายอยู่กับเด็กๆนี่แหละทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหมูแพนะ หมูแพนี่ก็ ยาหมักด้วยแป้งข้าวโพด พริกไทย ผงผักชี แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะ หมักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วยาก็เอามาทำเป็นหมูแพนะคะ ส่วนลูกชิ้นนั้นเป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเนื้อจากร้านดังร้านหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ มาม่าของยาวันนี้นะคะ ก็เป็นสัญชาติเกาหลี ข้างในก็จะมีเกี๊ยว มีกุ้ง มีลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็หมูแพ อ๋อยังมีผักคะน้าฮ่องกงด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารกลางวันง่ายๆของเด็กๆนะคะ ช่วงนี้ยาก็วุ่นวายกับการรับส่งลูกนะ เรียนซัมเมอร์นะคะ แล้วก็พี่คนโตก็พี่อันซินก็เปลี่ยนโรงเรียนใหม่เนาะ ก็ ไปซัมเมอร์ด้วยเหมือนกัน ก็จะแบบ วุ่นมือเป็นระวิงมากเลยนะทุกคน นี่ค่ะ อาหารของยาหน้าตาน่าทานไหมทุกคน ก็ เป็นเมนูง่ายๆเนาะ อ่ะ และนี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปทานกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ยาก็เสิร์ฟพร้อมกับไก่ทอดกับนักเก็ตนะคะ ปีกไก่ โอเค คลิปนี้ยาก็บ๊ายบายเท่านี้ก่อนนะ และเอาไว้จะมาลงคลิปยาวๆนะคะ ช่วงนี้ยุ่งจริงๆค่ะ บ๊ายบาย